สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือน ต้นปีใหม่นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวกุมบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่อ่านไพ่ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนทุกท่านก่อนไปรับชมคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและค่าครูให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ ดูโฆษณาให้เพื่อ เป็นการ support อีกช่องทางหนึ่งให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ มาดูกันว่า เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะคะ ขอเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ใบแรกนะคะ แปดถ้วย ดื่มน้ำไปเลยจ้า แปดถ้วย แปดถ้วยคือความรู้สึกนะคะ แปดถ้วยคือ แปดถ้วยใบนี้มันหมายถึงความรู้สึกที่ อยากจะออกเดินทางและนะคะ บางคนอาจจะชอบดื่มก็ได้นะ สำหรับชาวกุมนะคะ เป็นความรู้สึกเหมือน อยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับความรู้สึก แต่ก็ยังอยู่นะ เหมือนบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของเกณฑ์การเดินทางนะคะ ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดข้ามทวีปก็ได้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เกิดอีกที่ไปได้ดีอีกที่เหมือนเกิด ต้องต้องอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะ ไพ่ใบนี้คือการที่ต้องออกไปทำงานนะ ห่างไกลครอบครัวนะคะ คุณกำลังดื่มน้ำอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าชอบดื่ม ชอบดื่มไหมนะคะ อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอีก อัศวินถือดาบ เป็นคนใจร้อนด้วยนะคะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ย มันจะต้องออกไปสู้และ นะ ออกไปสู้ ออกไปลุย ออกไปแก้ไขปัญหา ออกไปต่อสู้ฝ่าฟันเหมือนนักรบอะที่จะต้องออกเดินทาง นะคะ กองเชียร์เพียบเลยนะ อาจจะหมายถึงคนที่บ้าน ญาติพี่น้องนะคะ ที่คอย support ให้กำลังใจ ขณะเดียวกันก็เหมือนว่าจะเป็นคนใจร้อนเช่นเดียวกันนะ ใจร้อนใจด่วนนะคะ มีเกณฑ์ในแง่ของการเดินทางแน่ๆนะกำลังจะไปแล้วนะคะ ขอดื่มน้ำอีกสักหน่อยนึงแล้วกำลังจะออกรถแล้วเนี่ยนะคะ แต่อย่าใจร้อนนะ คิงถือเหรียญนะคะ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เกี่ยวข้องกับที่ดินมรดก เกี่ยวข้องกับเงินก้อนนะ คุณน่าจะกำลังคาดหวังเงินก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งนะ เงินก้อนนี้อาจจะเป็นเงินมรดกหรือทรัพย์สมบัติ หรือ อสังหาบางสิ่งบางอย่างของคุณนะ รถลาบ้านช่อง ที่ดิน นะ มรดกก็ได้นะ เหมือนในใจคุณกำลังจะคาดหวังสิ่งนี้อยู่นะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยนี่คือมีคนทำให้เสียความรู้สึกนะ ในภาพนี่ก็จะเห็นเลยว่า น้องแมวสีส้มนะ แมวส้มเนี่ย มาทำน้ำให้เสียเสียหายนะ มีคนกำลังทำให้เสียความรู้สึกนะกำลังแบบ มองข้างอยู่เช่นเดียวกันนะ เสียความรู้สึกจังนะ อาจจะมีคนข้างๆนะที่ทำให้คุณว้าวุ่นเสียความรู้สึกหงุดหงิดโมโหนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะ อืม ขอดูหน่อย พื้นฐานของคุณก็เป็นคนที่มั่นคงนะ แล้วก็ โฟกัสไปที่ความมั่นคง โฟกัสไปที่การหาเงินมากๆนะคะ ในเดือนนี้สำหรับบางคนก็เหมือนจะมี มีเอ่อลูกหนี้เอาเงินมาใช้หนี้ด้วยนะ เหมือนคุณกำลัง คิดในเรื่องของการเงินน่ะ มาสำคัญเลยวางแผนการเงิน แล้วก็บางคนก็ใช้เงินไปหนักเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาแล้วก็ ประหยัดเงินและฉันจะต้องวางแผนใหม่และต้องออกจากบ้านไปสู้ไปลุยไปต่อสู้กับชีวิต คิดไว้แล้วปีนี้ฉันจะต้องได้สินทรัพย์ได้รถได้บ้านได้ที่ดิน ก้อนใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังและนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ งานนะ เป็นหัวหน้างาน หัวหน้าเจ้าโปรเจกต์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นกำลังจะประสบความสำเร็จในแง่ของการงานนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในจุดที่จะต้องแบบสู้ลุยนะ เป็นผู้หญิงในลักษณะ working woman นะคะ ยังไงอีก เนี่ย ชีพจรกำลังลงเท้าแล้วนะคะ ชาริออตนะกำลังออกเดินทางไปต่อสู้ เพื่อครอบครัว นะคะ คนที่รักบ้านรักครอบครัวมากนะ เหมือนเป็น energy เหมือน กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายเดินทาง ไปข้างหน้านะคะ แต่ว่า energy ของ Chariot เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ ต้องทำงานหนัก ต้องเหนื่อย ไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆนะ เนี่ยพาหนะ พาหนะนะคะ ชีพจรลงเท้ามากๆนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลามานั่งดูคลิปเราเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า เหมือนเขาจะต้องโฟกัสไปที่ความมั่นคง แล้วก็การเงินการงานเป็นส่วนใหญ่นะ ขอดูหน่อย เนี่ยงานเยอะมาก คุณกำลังจะได้รับงาน ที่หนักเลยนะ กำลังมีการดีลงาน กำลังมีการคุยงาน บางคนอาจจะมีการวิ่งเต้นนำเสนองาน อ่า ออกไปสู้ไปลุย อาจจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นายหน้าอสังหา หรือเจ้าของกิจการ หรือเจ้าของ ผู้รับเหมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับรถรายานพาหนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับงาน ทำงานหนักมากนะคะ กำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานและนะ เหมือนจะมีงานเข้ามาเยอะด้วยนะคะ ในใจคิดเรื่องเงิน หมุนเงินเลยตอนนี้ เอ๊ะ จะหมุนเงิน ทำอะไรดี จะไปลงทุนอะไรดีนะคะ บางคนก็เป็นคนที่ทำมาค้าขายเนาะ จะต้องขับรถขับรานะคะ แล้วก็ได้เงินเข้าบัญชี ได้เงินออกบัญชี อารมณ์เหมือนซื้อมาขายไปอ่ะ ซื้อของ ซื้อของมา มาเข้าร้าน แล้วก็มีการลูกค้าก็โอนเงินอะไรอย่างเงี้ย เป็นการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะคะ สองเหรียญตรงนี้ ชาดอตตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับรถรายานพาหนะ บางคนค้าขาย บางคนส่งของ บางคนเกี่ยวข้องกับ รถอะที่ต้องออกไปสู้ไปลุยไปต่อสู้ไปทำบุก สู้ลุยข้างนอกเนี่ยแน่ๆนะคะ งานของคุณไม่ใช่งานที่ต้องทำอยู่กับที่นะ เป็นงานที่ต้อง take action เป็นงานที่ต้องวิ่งเต้นติดต่อเจรจานะคะ แต่ขณะเดียวกันตอนนี้เหมือนขอดื่มน้ำพักให้หายเหนื่อยก่อน กำลังจะออกไปแล้วนะคะ บางคนเสียความรู้สึกไปกับคนข้างๆ บริวาร คนรอบข้าง หรือคู่ของคุณก็ได้ที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดโมโหเสียความรู้สึก บางคนอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ถ้วยห้าถ้วยคือคนที่เคยผิดหวังกับอดีตนะคะ หมายถึงในด้านของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยได้ดั่งใจอะนะคะ สิบดาบคือคนที่เหมือนอยู่ในสภาวะที่พักร่างกาย พักผ่อนนอนหรือพักฟื้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่บางคนมีหนี้สินภาระผูกพันมากๆนะคะ แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ถามว่าหลับไหมอ่ะก็นอนหลับนะ แต่มีเรื่องเครียดนะคะ เครียดมากนะคะ แต่ถามว่า มันก็ยังมีสิ่งดีๆนะ เพราะใต้สำรับมันเป็นชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หมายถึงว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันกำลังจะ ออกดอกออกผลนะคะ ซึ่งกำลังจะประสบความสำเร็จนะ แต่ทุกอย่างคุณจะต้อง take action เนี่ยเห็นไหม ตัวตนของคุณอ่ะมันเหมือนเป็นพนักงานของคนที่ต้องออกเดินทางออกไปทำงานห่างไกลครอบครัว นะ ในแง่ของความรู้สึกก็เหมือนแบบบางคนก็ไม่ค่อยเติมเต็มอ่ะ ไม่ได้สนใจความรักคนรักซะทีเดียวนะคะ เหมือนเหมือนคุณตอนเนี้ยมีอารมณ์ในแง่ของ ตรรกะของความคิดคำพูดการตัดสินใจอย่างเร่งด่วนนะ ที่จะต้อง take action นะคะ ขับรถขับราเนี่ย ขับระวังนะ คนคนนี้ขับรถเร็ว ปากดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะอ่อนหวานนะ ไม่ไม่มีพลังงานความอ่อนโยนเลยนะคะ เพราะถ้วยนี่มันล้มไปหมดเลยนะ มันแบบเสียความรู้สึกเสียอารมณ์นะคะ แต่คุณนะเป็นคนที่เหมือนแบบพื้นฐานของคุณนะสร้างอยากจะสร้างความมั่นคงร่ำรวย นะ ในใจคือคาดหวังเงินก้อนใหญ่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ตอนนี้มันต้อง take action ไงนะคะ แล้วก็คุณก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะ บางคนก็อาจจะมีลูกหนี้นะ เอาเงินมาคืนที่เคยหยิบยืมไปนะคะ ประมาณนี้นะ หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้นะ อดีตที่ผ่านมานะคะโอ้ยเสียความรู้สึกจังเลยนะคะ ประมาณนี้นะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็คือคุณจะได้รับโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆ งานใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ในจุดจุดนี้ นั่นก็หมายถึงว่าภาระหน้าที่ในเรื่องของการงานนะ เป็น leadership เป็นผู้นำ เป็น working woman นะคะ แล้วก็เนี่ยกำลังจะมีคนเข้ามาดีลมาคุยงานกับคุณ และกำลังจะได้รับมอบหมาย บางคนสมัครงานหรือ เอ่อมีการพูดงานดีลงานใช่ไหม คุณอาจจะได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่เยอะมากๆ บางคนอยู่ในตำแหน่งที่ต้องแบบ manage ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินอะบัญชีการเงินอะไรประมาณนี้ หรือมันติดทักนะคะ เหมือนทำงานหลากหลายอย่างมือ มือเนี่ยไม่ไม่ว่างเลยนะ แทบจะเป็นทศกัณฐ์สิบมือเลยนะคะ เหมือนทำงาน ประคับประคองทั้งแง่ของการเงินด้วยนะคะ มีความเครียดนะ มีความเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินเดิมก็ได้นะตรงนี้ และก็อาจจะต้องระวังปัญหาสุขภาพความเครียดนะคะ หรือ การใช้ความคิดความคิดที่เยอะเกินไปนะ ระวังด้วยสำหรับบางคนที่ชอบดื่มแล้วก็ขับรถขับลาเนี่ย ก็ระวังอุบัติเหตุนะ เนี่ยถ้าชอบกินชอบดื่มของมึนเมาแล้วก็ขับรถขับลาใช้คำพูดอะไรอย่างนี้ ก็ต้องระวังสุขภาพตัวเองนะคะ อาจจะมีอาการที่ต้องแบบแฮงก์อะอารมณ์เหมือน นอนนิ่งไปเลยอะไรอย่างนี้นะสำหรับบางคนอันนี้คือข้อระวังนะคะสำหรับคนทำงานทั่วไปก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะท้ายที่สุดนะคะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเนี่ยมีโอกาสเติบโตก้าวหน้านะ แต่ว่า ชัยชนะนี้ต้องเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าชาริออตคือไม่ได้มีอะไรได้มาง่าย ต้องสู้ต้องลุยต้องออกเดินทางเนี่ยเขากำลังเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากำลังจะต้อง ออกเดินทางเพื่อไปต่อสู้ นะคะ แต่ยังยังไม่ออกเดินทางกำลังกำลังจะไปแล้ว นะ มาดูคำแนะนำกัน ขยับสิ ขอคำแนะนำสามใบนะคะ บางคนเลี้ยงแมวหรือเปล่าเนี่ยที่บ้าน บางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว บางคนเลี้ยงสัตว์สี่เท้า สัตว์สี่เท้าก็ได้หมดนะคะ อ่า สัตว์สี่เท้าก็อะไรล่ะวัวควายม้าได้หมดเลยนะ เกี่ยวข้องกับ รถลายานพาหนะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องรถหรือเปล่าเนี่ย นะ มีปัญหาเรื่องรถหรือเปล่าบางคนนะ ระวังดีๆขับรถขับลานะคะ สามใบนะ Empress คุณกำลังจะได้รับความสุขความมั่นคงในชีวิต มีผู้หญิงอุปถัมภ์นะคะ มีผู้หญิงอุปถัมภ์ด้วยนะ อาจจะเป็นแม่ภรรยา หรือผู้หญิงที่เป็น ผู้หญิงที่ใจดีนะคะ แปดไม้ความก้าวหน้า ขยับขยายก้าวหน้า การเดินทาง ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ทำงานหลายอย่าง ทำงานหลายโปรเจกต์ เน้นไปที่การสื่อสารด้วยนะคะ ไพ่ที่เด้งออกมา Wheel of Fortune ไพ่โชคดี นะ โชคดี โชคลาภ สมบัตินะคะ บางคนได้โชคได้ลาภได้เรื่องของ ได้เรื่องของการเงิน ได้ได้เกี่ยวข้องกับมรดกที่ดินอสังหาได้หมดเลย บางคนได้โชคแบบฟุกๆ บางคนได้โชคในเรื่องของโอกาส การงาน การขยับขยายก้าวหน้านะคะ เนี่ยคือไพ่บทสรุปของคุณ คุณกำลังจะมีความสุข นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง การงานขยับขยายก้าวหน้า เนี่ย Wheel of Fortune มาแล้วกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ไพ่โชคดี ไพ่ของความก้าวหน้าขยับขยาย ไพ่ของความสุข บางคนนะคะ มีโอกาสตั้งท้องด้วย เพราะว่า Empress เนี่ยคือพลังงานความเป็นแม่นะ ก็สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ มาดูคำแนะนำกัน ไพ่บอกว่านะคะ ความสุขความสบายของคุณนะคะ ความร่ำรวย คุณจะมีความสุขในทุกๆด้านนะ จงแบ่งปันความสุขและความอุดมสมบูรณ์นะคะ ให้กับคนรอบข้างนะคะ ให้เขาได้อิ่มเอิบกับโชคดีโอกาสนะคะ โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนั่นเองนะ คือคุณน่ะจะได้รับความสุขใช่ไหมในอนาคต นั่นก็หมายถึง Empress เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะ ไพ่อาจจะอยากแนะนำกับคุณว่า เฮ้ย ถ้าในช่วงเนี้ยใจร้อนเกินไปขับรถเร็วมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณจะได้รับการ support จากแม่หรือภรรยาก็ได้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นแม่นะคะ คนนี้นะ Empress คนนี้คือความเป็นแม่ ความอ่อนโยน ความเข้าใจนะคะ ถ้ามีปัญหาทางการงานหรือความเครียด สามารถคุยกับผู้หญิงในลักษณะประมาณนี้ได้นะ ทีนี้อีกใบบอกว่า ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ มันคือความสำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆนะคะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ จงใช้ความชำนาญของคุณในการวางแผนความรอบคอบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้สำเร็จแล้วก็ราบรื่นนั่นเองนะคะ เนี่ยคุณกำลังมีการดีลงานคุยงานและกำลังมีคนคนคนนี้อาจจะมามอบหมายงานให้คุณหรือคุณไปดีลงานไว้นะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าโปรเจกต์หรือว่าเจ้าของโครงการหรือนักธุรกิจเนี่ย คุณกำลังได้งานชิ้นใหญ่นะ อาจจะมีการดีลกับคนร่ำรวยนะคะ คนที่เป็นเศรษฐีเจ้าสัวก็ได้นะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่เหมือนแบบเจ้านายหรือคนที่คุณดีลด้วยก็ได้ที่เป็นลักษณะของคนมีเงินนะคะ แล้วก็ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นงานหลายงานนะมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งนี้ยังหมายถึงการสื่อสารความก้าวหน้าการขยับขยายนะคะ อ่าอีกหนึ่งใบบอกว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะสำหรับ คนที่มีความพร้อมนะไพ่ใบนี้บอกว่ามันจะดีนะคะสำหรับคนที่มีความพร้อมนะคะทั้งในแง่ของความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆนะคะสำหรับคนที่มีความโลภนะคะก็อาจจะต้องระวังนะเพราะว่าไพ่เอ่อ Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงว่า ถ้าโชคดีก็จะดีมากนะ แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยโชคชะตามันก็หมุนเปลี่ยนมันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ โดยรวมแล้วเรามองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเราด้วยนะ ก็อย่ามองโลกสวยไปซะทีเดียว มันอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง เพราะว่าดวงแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เราจะมาเปิดคำแนะนำให้คุณเพิ่มนะ ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคะ การยอมรับความจริง การยอมจำนนนะคะ คุณจะได้รับความสุข คุณจะได้รับความสุข และการเสริมอำนาจนะคะ คุณจะได้รับความสุขและมีลักษณะของการขอพร เสริมอำนาจ เสริมบารมีนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะบอกว่าไพ่ใบที่สองนะ บอกว่าช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ อาจจะต้องปล่อยวางปัญหาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อกลับไปตั้งหลักการคิดทบทวนการวางแผนนั่นเองนะ จงคิดทบทวนแล้วก็วางแผนตัวเองให้ดีนะคะ ในทุกๆเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะสำหรับไพ่ใบที่สามบอกว่านะคะ พยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ ยิ้มสู้กับทุกปัญหานะคะ คุณจะได้รับความสุขนะ ให้มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ยิ้มสู้กับปัญหา ไพ่เบอร์ที่ยี่สิบสามนะคะ การเสริมอำนาจนะคะ หมายถึงว่าในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ เชื่อในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อในคุณค่าของตัวเองนะ เชื่อในความสามารถของตัวเอง และเชื่อในคุณค่าของตัวเอง ว่าคุณมีศักยะศักยภาพมากพอที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ด้วยสติปัญญาของตัวเอง ด้วยความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังคือความอาใจร้อนขับรถเร็ว หรือบางคนมีปัญหาอาจจะมีปัญหาการขับรถขับรา หรือมีปัญหาในเรื่องรถก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังความเครียด ระวังอารมณ์ตัวเองเป็นพิเศษ บางคนก็อาจจะมีเสียความรู้สึกเสียอกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างบ้างนะคะ บางคนชอบดื่มด้วยนะ ก็อย่าดื่มหนักนะคะ จนเกินไป แล้วก็ระวังในเรื่องของการขับรถ ประมาณนี้นะคะทุกคนชาวราศีกุมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ